Samsung Galaxy S26 Ultra อาจจะมีการเปลี่ยนชื่อเป็น Samsung Galaxy 26 Note ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่ามีปากกาเหมือน Note อะไรทำนองนั้นนะเนาะก็เลยเป็น Note ไปเลยอะไรอย่างนี้ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน มีรายงานมาว่า Samsung นั้นมีแผนที่จะเปลี่ยนนะครับ หรือว่าตั้งชื่อกันใหม่เลยไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะสำหรับโทรศัพท์มือถือเรือธงตระกูล S Series นะครับ โดยแหล่งข่าวที่หลุดมาจาก X เนี่ยอ้างว่า Samsung Galaxy S26 Ultra คือรุ่นท็อปสุดอะไรเงี้ยเขาจะมีการเปลี่ยนชื่อนะครับเป็น Galaxy S26 Note เพื่อเน้นในเรื่องของจุดขายของปากกาของเขาแหละ เพราะว่าปกติแล้วในซีรีส์นี้เนี่ยนะครับต้องเป็นรุ่น Ultra เท่านั้นเนาะถึงจะมีปากกาให้ใช้อะไรทำนองนั้นนะครับ ก็จะสอดคล้องกับ Galaxy Note ที่มีก่อนหน้านี้แล้วก็เปลี่ยนซีรีส์ไปนะครับ นอกจากนี้เจ้าตัว Galaxy S26 Plus นั้นก็อาจจะเปลี่ยนชื่อด้วยเช่นเดียวกันนะครับ กลายเป็น Galaxy S26 Pro แทนนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นเพราะว่า Samsung นั้นสังเกตแล้วว่าเทรนด์รุ่น Pro เนี่ยกำลังมาแรง คือแบบ Pro อะไรเงี้ยดูรู้สึกว่ามาแรงกว่าอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะเปลี่ยนเป็น Pro ประมาณนั้นนะครับ โดยเจ้าตัว Galaxy S26 Series นะครับจะมีทั้งหมด 3 รุ่นได้แก่ S26 S26 Pro แล้วก็ S26 Note นะครับ อย่างไรก็ตามรายงานดังกล่าวนั้นยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ จึงต้องรอติดตามกันต่อไปเนาะอนาคตอาจจะเปลี่ยนแปลงหรือจะเป็นชื่อใหม่ก็ได้ ก็ต้องว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ส่วนตัวคิดว่าก็น่าสนใจเนาะในเรื่องของไอเดียการตั้งชื่อนะครับ แต่จริงๆหลายๆคนก็พูดถึงในเรื่องของดีไซน์ของมือถือรุ่นนี้ คาดหวังเนาะว่าปีหน้าเนี่ยเป็นดีไซน์ใหม่ไหมอะไรเงี้ยเหมือนเดิมไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ในส่วนของชื่อนะครับก็ให้ความน่าสนใจมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นตัวท็อปเปลี่ยนจาก Ultra เป็น Note ก็ถือว่าน่าสนใจ เพราะว่าตระกูล Galaxy Note Series ที่ไม่มีแล้วในตอนนี้เนี่ยก็เป็นมือถือที่มีปากกานะครับ หายไปแล้วนะครับที่ S25 S24 Ultra อะไรเงี้ย มันมีปากกา เพราะนั้นถ้าเอาในส่วนของตัวท็อปมาเปลี่ยนเป็น Note ก็ถือว่าทำให้รุ่นนี้มีความน่าสนใจ แล้วก็ยิงตรงในเรื่องของปากกาเข้าไปในซีรีส์นี้ด้วยนะครับ และเพื่อนล่ะครับมีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับ Samsung Galaxy S26 Ultra ในอนาคตบ้างว่าถ้าเปลี่ยนเป็น Note เป็นยังไง แล้วมีใครคาดหวัง อยากให้รุ่นนี้เนี่ยเปลี่ยนดีไซน์บ้างอะไรเงี้ยก็เม้นบอกใต้คลิปนี้ได้นะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย